ตามรายงานล่าสุดอัตราการเผาไหม้ของโทเค็น shiba ได้พุ่งสูงขึ้นถึง 8,902% เมื่อกองทัพ shiba ได้ทำการกำจัด shiba inu หลายพันล้านตัว นี่คือ shiba inu อีกหนึ่งก้อนที่ถูกส่งไปยังกระเป๋าเงินที่ตายแล้ว ในขณะที่ราคาเริ่มส่งสัญญาณของการพุ่งขึ้นอีกครั้ง เกิดอะไรขึ้นบนโลก crypto วันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง ครับสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่น crypto ทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวและสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาการกระจายความเสี่ยงในการลงทุนบนโลก cryptocurrency วันนี้ผมขอแนะนำกระดานเทรด coinEx ที่มีสินทรัพย์ดิจิตอลมากกว่า 661 สินทรัพย์ให้เพื่อนๆได้เลือกลงทุนกันพิเศษสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเทรดกับ coinEx ผู้ใช้ใหม่ 5,000 คนแรกหลังจากที่ท่านลงทะเบียนเสร็จท่านจะได้รับคูปองคืนเงินค่าธรรมเนียม 5 USDT เฉพาะ 14-20 มีนาคมนี้เท่านั้นด่วนกิจกรรมนี้มีแบบจำนวนจำกัดตามข้อมูลที่ได้รับจาก SHIB Burn เครื่องมือตัวติดตามการเผาไหม้ของ shiba inu ได้แจ้งว่าได้ทำการโอนโทเค็น shiba inu จำนวนมากในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมากองทัพมีความคืบหน้าเป็นอย่างมากในการลดอุปทานหมุนเวียนของ shiba ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาพวกเขาได้ทำการกำจัดโทเค็น shiba inu ไปแล้วจำนวนมากกว่า 925,257,980 รายการโดยทำการส่งไปยังที่อยู่ที่ตายแล้วซึ่งไม่สามารถใช้จ่ายหรือถอนเหรียญได้แต่อย่างใดในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเหรียญมีมได้รับความนิยมเป็นอันดับที่ 3 สามารถผลักดันราคาให้สูงขึ้นมากกว่า 6.12% ซึ่งตอนนี้ซื้อขายกันอยู่ที่ราวๆ 1126 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 4 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ในการแลกเปลี่ยน Binance สัปดาห์ก่อนหน้านี้ shiba จำนวนมากก็ถูกเผาเช่นกันซึ่งคิดเป็นประมาณ 2,000 ล้านในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากิจกรรมการเผาไหม้ภายในกองทัพ shiba เริ่มเพิ่มขึ้นหลังจากที่มีการเปิดตัว Puppynet ของ Shiba Realm Beta Puppynet เมื่อวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมาโดยทาง Shiba Realm Beta Testnet ได้ตั้งเป้าหมายสำคัญไว้ที่เกือบ 4,000 รายการได้รับการสนับสนุนแล้วและทั้งหมดเกือบ 411,421 บล็อกได้ถูกสร้างขึ้นกระเป๋าเงินเกือบ 3,000 ใบมีส่วนร่วมในธุรกรรมเหล่านี้และการโอนแต่ละครั้งมีส่วนทำให้อัตราการเผาไหม้ของ shiba นั้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆและในปัจจุบันตอนนี้ราคาของโทเค็น shiba inu มีการซื้อขายกันอยู่ที่ 1091 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 4 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมา 1.87% ในช่วง 1 สัปดาห์บวกเพิ่มขึ้นมา 5.93% และในช่วง 1 เดือนราคาได้ติดลบไปถึง 14.17% ในช่วงของกราฟ Time Frame 4 ชั่วโมงตอนนี้เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่า shiba inu นั้นวิ่งอยู่ในกรอบ sideway แคบๆเท่านั้นโดยมีแนวต้านที่สำคัญอยู่ที่ 1150 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 4 ตัวและแนวรับที่สำคัญอยู่ที่ราวๆ 900 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 5 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ในฝั่งของ MCDX นักเก็งกำไรยังคงไม่มีอยู่ในเหรียญ shiba ในฝั่งของทางเทคนิคมีแรงซื้ออยู่ที่ระดับปานกลาง และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ